สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ผมก็มาออกปฏิบัติงานเจ็ดวันอันตรายครับอสมร่วมกับอพปรชลบครับ วันนี้เป็น เวรของหมู่ที่ห้า บ้านริมงามตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับวันนี้เข้าเวร อยู่ที่เชิงสะพาน เวียงเหนือ บ้านเวียงกินานะครับสะพานร่วมใจเวียงเหนือบ้านเวียงกินานะครับที่ หมู่ที่สองนะครับ ตอนนี้ก็หมู่ที่ห้ามาปฏิบัติงานครับ ครับ ติดตามรับชมได้เลยนะครับเจ็ดวันอันตรายครับวันนี้เป็นเวรของหมู่ที่ห้า บ้านริมงามตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับร่วมกับอสมอพปรชลบนะครับ วันนี้เราก็มาปฏิบัติงาน ที่สะพานเชิงสะพานแม่น้ำกกครับ ออกปฏิบัติงาน และวัดอุณหภูมิวัดไข้ครับ อ๋อ โครงการเจ็ดวันอันตรายครับเทศกาลสงกรานต์ปีนี้สองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้วันที่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ เป็น เวรของ รักษาความสงบ ตรวจ รถตรวจ ครับอสมครับวัดไข้
เดี๋ยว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  ลูกกับอยู่ซื่อๆหนาว
โอเคโอ้ โอ้ผ่านผ่านผ่าน อ่า
ตอนแรกนึกว่าลูกน้อง เร็วพ่อเป็นลูกกำ
วันเดียวก็ได้
ไปเอ้ยเปิดสตางค์ให้อสมสักหน่อยเลย เรียกเขาไล่นี่นี่
ครับนี่ครับอสมร่วมกับอพปรชลบนะครับ มารักษาความสงบ อำนวยความสะดวกรถลาผู้ที่สัญจรไปมานะครับท่านผู้ชม นี่ครับ อำนวยความสะดวกรถลา ที่เดินทางผ่านในเทศกาลสงกรานต์นี้ครับท่านผู้ชม วันนี้เป็นเวรของหมู่ที่ห้าตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับบ้านริมงามนะครับ เจ็ดวันอันตรายครับ ขับขี่ปลอดภัยครับเมาไม่ขับครับ นี่แพทย์ประจำตำบลริมกกครับ
คนนึกว่าแล้วมันจะเอาตากแดดตากแดดคนว่า บอกปีพรไม่ใช่ไหม อยู่ตรงนี้นะ
นี่อพลออพปลเราครับ อำนวยความสะดวกให้รถราที่สัญจรไปมานะครับท่านผู้ชม